Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน จิราพรยัน ซักฟอกครั้งนี้ไม่สูญเปล่า จ่อขยายผลดำเนินคดี ประยุทธ์และรัฐมนตรีต่อ ย้ำเดินหน้าตรวจสอบรัฐบาลเข้มข้น จนกว่าจะเลือกตั้ง 24 กรกฎาคม 2565 นางสาวจิราพรสินธุไพร สส.101 และกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ยังได้รับความไว้วางใจจากสภา ให้ดำรงตำแหน่งต่อว่า ผลการลงมติไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ สวนทางกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ ที่ต้องจำทนต่อการบริหารที่ผิดพลาด ส่อทุจริต ผิดกฎหมาย และไร้ประสิทธิภาพของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีตลอดหลายปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมในการตรวจสอบรัฐบาล ซึ่งมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการอภิปรายหลั่งไหลมาจากภาคประชาสังคมเป็นจำนวนมาก ขอให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นในระบบรัฐสภา ซึ่งสามารถเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชน ควบคุมตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจของรัฐบาล เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชนแม้วันนี้รัฐบาลจะรอดจากการลงมติในสภา แต่วิกฤตศรัทธาของรัฐบาลที่เกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่เข้าสู่อำนาจ กระทั่งถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ จะทำให้ไม่สามารถฝ่าด่านศรัทธาประชาชนได้ เมื่อวันเลือกตั้งมาถึง การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ไม่สูญเปล่า จะมีการขยายผลต่อเนื่องหลังจากการอภิปราย โดยเฉพาะการยื่นดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง จากวันนี้พรรคเพื่อไทยจะเดินหน้าใช้ทุกวินาทีของสภาที่เหลืออยู่ ทำงานเพื่อประชาชน และตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจรัฐบาลอย่างเข้มข้น จนกว่าจะถึงวันเลือกตั้ง และเชื่อว่าเมื่อถึงวันนั้น รัฐบาลจะไม่สามารถฝ่าด่านการลงมติของประชาชนได้อย่างแน่นอน นางสาวจิราพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด สุทินโว คนชมฝ่ายค้าน อภิปรายทำได้ดี จ่อยื่นปปช.เอาผิด 5 รัฐมนตรี วันที่ 23 กรกฎาคม 2565 เวลา 9:20 น.ที่รัฐสภา นายสุทินคลังแสง ประธานวิปฝ่ายค้าน ให้สัมภาษณ์ภาพรวมการอภิปรายไม่ไว้วางใจ 4 วันที่ผ่านมาว่า เราอภิปรายด้วยความราบรื่น บรรยากาศเป็นไปด้วยการให้ความรู้และข้อมูลกับประชาชน ส่วนผลโหวตจะเป็นอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อถามว่าจะให้คะแนนฝ่ายค้านเท่าไหร่ นายสุทินกล่าวว่าหากคิดคะแนนเต็ม 10 เราคิดว่าได้ 8 คะแนน เมื่อถามว่าการอภิปรายที่เกิดขึ้นเป็นหนังคนละม้วนกับที่ปล่อยทีเซอร์ออกมาหรือไม่ นายสุทินกล่าวว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดี แม้แต่รัฐบาลหลายคนก็ชมว่ามีเรื่องใหม่น่าสนใจ ขณะที่เป็นเรื่องเก่าก็มีพัฒนาการต่อยอดตนว่าทุกคนทำได้ตามที่ปล่อยทีเซอร์ไป และอย่าไปวัดกันที่การยกมือโหวต ถ้าวัดจากประชาชนคิดว่าเด็ดหัวสอยนั่งร้านได้ จากผลโหวตที่ประชาชนและสื่อมวลชนเขาทำ เห็นว่าเราประสบความสำเร็จสูง เช่นผลสำรวจทางจังหวัดให้ 99-1 ทางสถานีโทรทัศน์ 4 ช่องให้ 89-11 ถือว่าฝ่ายค้านเราทำงานสำเร็จเมื่อถามว่าจากนี้จะมีการยื่นตรวจสอบต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปปช.หรือไม่ นายสุทินกล่าวว่าจะมีไม่น้อยกว่า 5 กรณี นายกรัฐมนตรีโดนแน่นอน เมื่อถามว่านายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาขู่ว่าจะมีการฟ้องกลับนายสุทินกล่าวว่าถ้าขู่เช่นนั้นก็เหมือนกับกังวล เราทำหน้าที่ฝ่ายค้านต้องทำให้ถึงที่สุด ส่วนจะถูกฟ้องร้องหรือไม่นั้น นักการเมืองต้องลงทุน เราเชื่อว่าการทำโดยสุจริตใจ การที่เรายื่นก็ไม่ได้ยื่นเป็นลีลาหรือเกมการเมือง แต่ยื่นเพื่อหวังผลจริงๆ หลักฐานก็ต้องพร้อม ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อันวาสาและโหวตล้มจุรินทร์หัวหน้าพรรคตัวเอง จากกรณีที่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมมีมติไว้วางใจนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มีคะแนนไว้วางใจ 241 ต่อ 207 เสียงงดออกเสียง 23 เสียงนั้น ล่าสุด 23 กรกฎาคม จากบันทึกการลงคะแนนของสภาผู้แทนราษฎร มีสสพรรคประชาธิปัตย์โหวตล้มนายจุรินทร์ได้แก่ นายอันวาสาและ สสปัตตานี ด้านพรรคร่วมรัฐบาล อาทิ พรรคชาติไทยพัฒนา พบ3เสียงไม่ไว้วางใจ ตามมติวิปรัฐบาล ได้แก่พเดิมชัยสะสมทรัพย์ สสนครปฐม นายจุลพันธ์โนนศรีชัย สสบัญชีรายชื่อ และนายอนุรักษ์จุรีมาศ สส101 งดออกเสียง เสียงพรรคฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยมี7สสลงมติงดออกเสียงให้พลเอกประยุทธ์ ประกอบด้วย 1. นายจักรพันธ์ชัยสาร สสอุดรธานี 2. นายจาตุรงค์ เพ็งนรพัฒน์ 3. นายธีระไตรสรณกุล 4. นางผ่องศรีแซ่งจึง สสศรีสะเกษ 5. นายนิยมช่างพินิจ สสพิษณุโลก 6. นายวุฒิชัยกิติธเนศวร สสนครนายก 7. นายสุชาติพินโย สสนครนายก ส่วนนายนพคุณรัฐพไทย สสเชียงใหม่ ไม่ปรากฏลงคะแนน พรรคก้าวไกลที่โหวตไว้วางใจ ได้แก่ 1. นายเกษมสันต์ มีทิพย์ สสบัญชีรายชื่อ 2. นายคารมพลพรกลาง สสบัญชีรายชื่อ 3. นายพีระเดชคำสมุทร สสเชียงราย 4. นายเอกภพเพียรพิเศษ สสเชียงราย และ 5. นายขวัญเลิศพานิชมาศ สสชลบุรี ที่โหวตงดออกเสียง ด้านพรรคประชาชาติพบนายอนุมัติ สูสารอ สสปัตตานีโหวตไว้วางใจให้นายจุรินทร์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ชัชชาติลงพื้นที่ผู้ว่าสัญจร เขตปทุมวัน พบปัญหาหลักการจราจรต้องปรับปรุง เล็งผลักดันรถสาธารณะจอดในห้างแทนริมถนน เผยมี 4 จุดผ่อนผัน หาบเร่แผงลอย รับกังวลกรุงเทพมหานคร ฝนตกอีกแล้ว ต้องติดตามสถานการณ์ตลอด ระบุต้องประเมินจะลงพื้นที่หรือไม่ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวระหว่างการลงพื้นที่ผู้ว่าสัญจร เขตปทุมวัน มีความหลากหลายในพื้นที่ ปัญหาภายในเขตจึงมีหลายรูปแบบ แต่ปัญหาหลักคือการจราจร เพราะเป็นจุดศูนย์กลางของกรุงเทพทำให้พื้นที่มีการจราจรที่หนาแน่น ซึ่งยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงหลายแห่ง รวมถึงยังพบปัญหาเรื่องการที่รถสาธารณะจอดริมถนน จึงเล็งผลักดันให้เข้าไปจอดในห้าง และยังมีปัญหาเรื่องทางเท้าที่ไม่ดี ส่วนกรณีจุดผ่อนผันหาบเร่แผงลอยในเขตปทุมวันนั้นจะมีจุดผ่อนผันทั้งหมด 4 จุดโดยจะจัดระเบียบให้ผู้ค้าสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ทั้งนี้ช่วงท้ายของการสัมภาษณ์มีฝนตกลงมาผู้สื่อข่าวจึงถามว่าฝนตกแล้วกังวลอะไรหรือไม่นายชัชชาติยอมรับว่ากังวลถ้าจะบอกว่าไม่กังวลเป็นไปไม่ได้เพราะเป็นเรื่องสำคัญซึ่งได้ถามนายวิษณุทรัพย์สมพลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างซึ่งจะต้องคอยติดตามสถานการณ์ตลอดส่วนจะลงพื้นที่หรือไม่ต้องประเมินสถานการณ์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ หมอชลน่านแฉคนรับกล้วยในสภามีคนบนบัลลังก์ด้วยลั่นบางคนทำตัวเป็นบัวใต้น้ำยอมเป็นอาหารปลาและเต่าให้มีชีวิตรอดแลกทำลายอำนาจประชาชน เมื่อเวลา 8:50 น. 23 กรกฎาคมที่รัฐสภานายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสส.น่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์ถึงลายหลุดกรณีที่เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมมีการเปิดเผยถึงเรื่องการรับเงินเดือนสส.บางคนและบางพรรคว่าเป็นข้อเท็จจริงที่แสดงให้เห็นถึงความชัดเจนต่อสิ่งที่ฝ่ายค้านได้นำเสนอต่อที่ประชุมสภาซึ่งถือเป็นการทำลายระบบประชาธิปไตยที่ฟ้องไปยังประชาชนซึ่งแน่นอนว่าการกระทำดังกล่าวทำให้สภาดูแย่โดยจุดประสงค์เขาต้องการทำลายอำนาจของประชาชนในการปกครองตัวเองอยู่แล้ว ทั้งนี้วิธีที่แยบยลที่สุดคือการใช้ตัวแสดงที่อยู่ในสภาโดยเอาสิ่งที่เขาต้องการหรือผลประโยชน์มาล่อและคนเหล่านี้ก็ลงไปอยู่ในวังวนของการแสดงซึ่งทำให้ไม่หลุดพ้น มันเป็นความเข้าใจที่คนกลุ่มหนึ่งยังเป็นบัวใต้น้ำอยู่ยอมเป็นอาหารของเต่าและปลาแทนที่ตนเองจะงอกเงยขึ้นมาจากน้ำให้มีชีวิตรอดแต่สุดท้ายเขาก็กินอยู่ในวังวนเช่นนี้ไม่รอดแน่ในระบอบประชาธิปไตยฉะนั้นจึงต้องเอาปรากฏการณ์นี้มาเป็นตัวตั้งและอยากให้ประชาชนเน้นทางลบไว้ก่อนเมื่อเกิดกรณีกระแสข่าวเช่นนี้ขึ้นเพราะนั่นคือสิ่งที่เลวร้ายนายแพทย์ชลน่านกล่าว เมื่อถามว่าบัวใต้น้ำคือกลุ่มที่รับเงินใช่หรือไม่นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ามีเยอะเต็มสภารวมถึงบนบัลลังก์ด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน ชัชชาติโผล่เซอร์ไพรส์ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมดินแดงเผยมาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ย้ำชาวกรุงเทพมหานครไม่ต้องห่วงทุกคนพร้อม standby เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 24 กรกฎาคม นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้ถ่ายทอดสดบน Facebook ระหว่างเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมระบบป้องกันน้ำท่วมที่ดินแดง กรุงเทพมหานคร 2 ให้เจ้าหน้าที่รายงานสถานการณ์ฝนและน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้ลงพื้นที่ลาดกระบัง การเข้ามาที่ศูนย์ไม่เหนื่อย ได้นั่งดูจอทีวีที่มอนิเตอร์ฝนไม่เหนื่อยหรอก ก็เหมือนมาพักผ่อน มาเพื่อดูเพื่อนร่วมงาน อยู่บ้านเครียดกว่านี้ มาเพื่อดูความเป็นจริง จะได้สบายใจ เพราะอยู่บ้านไปก็นั่งไม่ติดหรอกครับ ก็ต้องคอยหาข้อมูลอยู่ดี ส่วนสถานการณ์ฝนนั้นไม่ต้องห่วง พวกเราพร้อมเฝ้าดูให้ ซึ่งฝนก้อนนี้จะเคลื่อนไปตะวันตกเฉียงใต้ และลงทะเลไป นายชัชชาติกล่าว วันนี้เย็นวันอาทิตย์ ขอให้ทุกคนพักผ่อนกันอย่างสบายใจได้ ดูหนังดูละคร ส่วนสถานการณ์ตรงนี้จะคอยเฝ้าดูให้ และรายงานเป็นระยะระยะ ส่วนน้ำในคลองก็เริ่มพร่อง เจ้าหน้าที่ทุกคนพร้อม และทหารก็พร้อมเข้ามาช่วยเหลือ สแตนบายทุกที่ทุกคนตลอด โดยพรุ่งนี้ทางทหารก็จะส่งกำลังเข้ามาร่วมขุดลอกคลองลาดพร้าวกับกรุงเทพมหานครด้วย นอกจากนี้นายชัชชาติได้กล่าวทิ้งท้ายกับเจ้าหน้าที่ที่ศูนย์ว่ามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกคน ซึ่งตอนเดินเข้ามาที่ศูนย์เห็นหน้าก็ตกใจนึกว่าจะไม่มา เพราะเห็นล่าสุดได้ไลฟ์สดที่ลาดกระบังไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน นิกรเชื่อสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อหาร 500 มีปัญหาจ่อชงศาลรัฐธรรมนูญหลังผ่านวาระ 3 ยอมรับติดปัญหาการจัดทำหลังปรับสูตรการคำนวณ เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 นายนิกร จำนง สสบัญชีรายชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา ในฐานะกรรมาธิการหรือกมธ.วิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง 2 ฉบับ เปิดเผยว่าคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาล หรือวิปรัฐบาล เชิญตัวแทนกมธ.เข้าชี้แจงเนื้อหาสาระและสถานะของร่างกฎหมาย เพื่อนำไปชี้แจงให้สมาชิกแต่ละพรรครับทราบ ล่าสุดร่างพรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส.พิจารณามาถึงมาตรา 25 แล้ว เหลืออีกไม่กี่มาตรา แต่ในแต่ละมาตราเกิดปัญหา เนื่องจากมีการแก้มาตรา 23 ที่เกี่ยวกับสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ จาก 100 หารเป็น 500 หาร ทำให้ต้องแก้มาตราอื่นที่เหลือด้วย แต่ยังไม่รู้ว่าปัญหาในสาระของร่างที่จะกระทบในทางปฏิบัตินั้นอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วจะแก้ไขอย่างไร มั่นใจว่าสูตรการหาร 500 ขัดต่อรัฐธรรมนูญ หากจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญต้องให้ผ่านวาระ 3 ไปก่อน และส่งร่างให้คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ส่งความเห็นกลับมายังรัฐสภาอย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่ชี้ชัดในไทม์ไลน์ของร่างกฎหมายลูกที่จะเสร็จหรือการคาดการณ์ว่าจะบังคับใช้เมื่อไหร่เพราะยังหาทางออกครั้งนี้ไม่ได้โดยเฉพาะไม่รู้ว่าใครจะมีหน้าที่แก้ไขเนื้อหาซึ่งยอมรับว่าเกิดปัญหาในทุกด้าน เมื่อถามถึงกรณีหากมีการเสนอให้กลับไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียว นายนิกรกล่าวว่าในทางปฏิบัติตามกฎหมายทำได้แต่จะเกิดปัญหาตามมาทั้งในมุมนิติศาสตร์และมิติรัฐศาสตร์คือเวลาที่เหลือของรัฐสภาในการจัดทำกฎหมายซึ่งเหลือราว7 เดือนเท่านั้นไม่พอดำเนินการและพรรคไหนจะกล้ายื่นให้ใช้บัตรใบเดียวเพื่อตอบสนองทางการเมืองเพราะจะเกิดปัญหาวิจารณ์ตามมาทางการเมืองอย่างรุนแรงเกิดความเสื่อมศรัทธาเพราะกลับไปกลับมาขาดความเชื่อถือต่อรัฐสภาสุดท้ายเสียคะแนนนิยมพรรคการเมือง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด ชลน่านยื่นปปช.สอบรัฐมนตรีตามหลังแน่เชื่อสส.อยากเปลี่ยนตัวบิ๊กป๊อกออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยด้านสมคิดเขย่าต้องเปลี่ยนนานแล้ว เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรให้สัมภาษณ์กรณีพรรคร่วมฝ่ายค้านระบุจะมีการยื่นตรวจสอบรัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.หลังจากนี้ว่า ตามข้อกล่าวหาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้อภิปรายรัฐมนตรีทั้ง 11 คนสามารถยื่นตรวจสอบต่อเนื่องได้เกือบทุกคนในประเด็นละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบประเด็นที่ 2 คือเรื่องมาตรฐานจริยธรรมที่จงใจฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงประเด็นที่ 3 คือกระทำผิดกฎหมายจงใจฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายและประเด็นที่ 4 คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ส่อทุจริตหรือเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องนี่คือประเด็นหลักที่จะยื่นต่อปปช.กล่าวอีกว่าส่วนจะยื่นใครบ้างนั้นคงต้องนำคำอภิปรายของแต่ละพรรคมาหารือกันอีกครั้งประเด็นไหนพรรคใดเป็นเจ้าภาพก็คงให้พรรคนั้นยื่นร่วมกัน ในส่วนของพรรคเพื่อไทยกำลังพิจารณาเขียนคำร้องเพราะยื่นไปแล้วต้องเป็นประเด็นที่สังคมได้ประโยชน์ กรณีผลโหวตที่คะแนนไม่ไว้วางใจพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมีมากกว่าคนอื่นว่าผลการโหวตไม่ไว้วางใจที่มีสสพรรคพลังประชารัฐกลุ่มหนึ่งไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกระโดดออกมานั้นปกติพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคแกนนำจะคุมเสียงตัวเองให้เด็ดขาดเสียงที่แตกมาเป็นกลุ่มจังหวัดเช่นนี้เกิดจากการคุมเสียงไม่ได้หรือได้รับสัญญาณจากคนที่มีอำนาจอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้พรรคเขาคงต้องไปสอบกันดูด้านนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าคะแนนที่ออกมาสะท้อนว่าสสรัฐบาลจำนวนหนึ่งไม่ยอมรับการบริหารของพลเอกอนุพงษ์อย่างชัดเจนซึ่งมีข่าวมาตลอดว่าจะไม่ยกมือให้ก็เป็นไปตามนั้นเรื่องนี้พลเอกอนุพงษ์ต้องย้อนมองตัวเองว่าที่ผ่านมาทำอะไรไว้และทำงานอย่างไรรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่อุ้มพลเอกอนุพงษ์มาตลอดพิจารณาว่าการให้พลเอกอนุพงษ์นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 8 ปีเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ที่สำคัญวันนี้กระทรวงมหาดไทยสนองตอบพลเอกอนุพงษ์คนเดียวทั้งปลัดอธิบดีผู้ว่าราชการจังหวัด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ